ถ้าทำถ้าอีกนิดนึงจะชนะแล้วนะ เมื่อกี้เขาเจ็ดจุดเท่าไหร่นะ
แปดจุดเก้าเก้า
เออเจ็ดจุดเก้าเก้าเจ็ดสี่เจ็ดจุดเก้าเก้านะตัวเองจำนะ คนคนนั้นเจ็ดจุดเก้าเก้าโอเค โอเค อ่ะหนึ่งสองสาม ค่ะ โอเค พร้อมยังหนึ่งสองสาม
เซนค่ะ
อีกนิดครับอีกนิดยังไม่หมดครับยังไม่หมดผมเชื่อว่างั้น
ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ
อันดับสองครับผม สิบสามจุดสองแปด วินาทีครับ
เยี่ยมเลิศค่ะนะคะอ่ะคนนี้ได้ ยี่สิบสองจุดเจ็ดห้า แปดจุดเจ็ดเก้า เอ่อ สิบสามจุดหกสอง เพราะฉะนั้นนะคะ the winner ของเราเป็นใครใครไม่ได้ใช่ไหมคะ
ขอถาม
ให้สองอันเลยได้ไหมน้อง
ทริคทริคในการหายใจหน่อยครับผม
เออ ใช่ พี่ว่าเราพิจารณากันง่ายๆเลยมั้งจากหุ่นของเขาเนี่ย หุ่นนะคะ slender แบบนี้อ่ะเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับ the winner ของเราด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะค่ะ เสียงนี้แบบว่า แลดูเป็นกำลังใจให้กับน้องเขามากเดี๋ยวจะรบกวนให้น้องบูมและน้องพีคนะคะ หยิบคัพเค้กขึ้นมาค่ะนะคะ